สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะ Toyota Vigo สี่ประตูนะคะ สี่ประตูคันนี้นะคะ สามารถขับขี่ใช้งานได้ปกติ ห้องโดยสารกว้างๆด้านหลังบรรทุกได้นะคะ ติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์ห้า นะคะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ภาษีปี หกแปด ค่ะทุกท่าน ช่วงล่างดี เป็นรถบ้านแท้ๆ คัสซีสวยนะคะ ภายในสวยสะอาดค่ะ เบาะสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ กว้างๆ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยค่ะ เกียร์ธรรมดาพวงมาลัย power นะคะ รถได้สภาพแบบเดิมๆทั้งคันค่ะ ไม่มีชน เอกสารมีครบนะคะ เป็นเอกสารพร้อมชุดโอนลอยนะคะ กระจกแท้ทั้งคันค่ะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะทุกท่าน ห้องเครื่องคันหน้ายังสวยอยู่เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดไปดูก่อนไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายกันนะคะ สวัสดีค่ะ